สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักของชาวราศีธนูและลัคนาธนูในช่วงครึ่งแรกของเดือนมิถุนายนนะคะ ก่อนที่จะไปดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ย้ำเหมือนเดิมนะ ว่าอยากดูดวงส่วนตัว add Line มา แต่คลิปนี้มันเป็นดวงทั่วไปนะคะเป็น general reading มันอาจจะไม่ใช่ชีวิตของเราหรือเรื่องราวกับเขา เรื่องราวของเรากับเขาสลับกันเป็น vice versa เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ เราชมไว้เพื่อเป็น guideline นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันค่ะชาวธนูคะ เริ่มกันที่คนโสดเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าคนโสดเนี่ยนะคะ ขออธิบายนิดนึง เพราะว่าแอนเห็นคอมเมนต์หลายคอมเมนต์ละมาพูดว่า เข้ามาดูความรักทำไมพูดเรื่องงานเยอะจัง บางทีเราอาจจะเป็นคนโสดที่ไม่ได้โฟกัสแต่เรื่องความรักก็มีเนาะ หรือบางคนเขาอาจจะเป็นคนโสดในแบบที่ณเวลานี้เขาไม่ได้ unluck เขาไม่ได้ lucky in love แต่เขากำลัง lucky in game เพราะฉะนั้นอะไรที่มีประโยชน์กับคุณนะคะ แอนจะพูดหมดแหละ ถ้าความรักมันไม่มีอะไรให้พูดจะเสียเวลาพูดทำไมอ่ะ มันไม่มีอะไรเนาะ เราพูดเรื่องที่มันจะมีดีกว่า อย่างเช่นไม่มีแฟนหรอกช่วงนี้แต่กำลังจะมีเงินก้อนเข้ามาแบบนี้แอนจะบอกนะ อ่ะ มาถึงคนโสดมาดูกันชีวิตของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะชาวธนูคะ คนโสดมีคนเข้ามาคุยช่วงนี้ แต่ว่ามันจะเป็นการคุยในระยะสั้นๆนะคะ มาเหมือนมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนมาหยอดๆแล้วก็ไป เป็นลักษณะคนคุย ค่อนข้างจะทริกกี้เจ้าชู้แล้วก็คุยหลายคนนะคะ มามาหายหายมามาไปไปคุยแป๊บเดียวเงียบ แล้วก็ไปแชทเราก็จะเจอคนอื่นอีกอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องของการวนเวียนเข้ามา เป็นคนโสดที่ไม่ได้เหงาหรอก คนคุยอะเข้ามาตลอด แต่เราเทเขาบ้าง เขาเทเราบ้าง หรือสุดท้ายแล้วเรารู้สึกว่าคุยคุยอยู่ดีเรารู้สึกเบื่อขึ้นมา เอ้ยเป็นเพื่อนกันเถอะ ไม่คุยละ แบบเนี้ย เออ เป็นเพื่อนกัน เราเป็นเพื่อนกันก็พอ ประมาณนั้นนะคะ คนโสดชาวธนู เป็นช่วงเวลาที่ความรู้สึกของคุณยัง ยังรู้สึก ไม่รีบที่จะจบเกม ไม่รีบที่จะปิดเกมกับคนคุยอะ คุยเรื่อยๆ คุยไปเรื่อยอย่างเงี้ยค่ะ ยังสนุกอยู่ เนี่ย เห็นไหม ควีนดาบออกมาละ คือ หลายครั้งคุณเองด้วยซ้ำเป็นคนที่รู้สึกว่าจะให้เขาอยู่แค่ตรงนั้น เป็นเพื่อนกันก็พอ หรือใจคุณเองอะ คุยคุยอยู่ดีคุณก็เปลี่ยน โอ้ คนนี้ดูแล้วไม่น่าจะ work เทดีกว่า แบบเนี้ยนะคะ มันเป็นเพราะว่าคุณรู้สึกว่าคนคุยที่คนที่เข้ามาแต่ละคนน่ะ เขายังไม่ได้เติมเต็มความรู้สึก เขาไม่ได้ทำให้คุณ รู้สึกดีอบอุ่น หรือว่ารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้เราวะที่เราตามหาอย่างเงี้ย เขายังไม่ทำให้คุณรู้สึกแบบนั้นน่ะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าเออก็ไม่เห็นจะเสียดายเลยแบบเนี้ย ถึงเขาจะไปนะคะ แล้วจะมีคนที่เข้าตากว่านี้ผ่านเข้ามาบ้างไหม ไพ่บอกว่าเร็วๆนี้ก็จะมีคนเข้ามาอีก แต่คนคนนี้เป็นผู้ใหญ่หน่อยนะ มีโอกาสเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะ แต่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่กว่าเราค่อนข้างมาก นิ่งสุขุมนะคะ แล้วก็พูดจาเนี่ยเป็นการเป็นงานเป็นหลักเป็นฐานนะคะ แล้วก็เป็นคนที่หน้าที่การงานดีฐานะมั่นคง แต่ว่า ปัญหาคือมันอาจจะมีเรื่องของระยะทางหรือความต่างของอายุเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้ว ถ้าคุยกันแล้วมันจะดีไหม โอเค ไพ่บอกว่าคุยได้ค่ะ มันจะเป็นการเริ่มต้นที่ค่อยๆศึกษากัน แต่ว่ามันมันยังมีอะไรหลายๆอย่างที่เราต้องเรียนรู้เขา เขาต้องเรียนรู้เราเนาะ เรายังไม่ได้รู้จักตัวเขาดีพอ เหมือนกับที่เขาก็ไม่ได้รู้จักตัวตนของเรา เพราะฉะนั้นคุยกันในแบบที่อย่าคาดหวังค่ะ นะคะ คุยกันในแบบที่ไม่ต้องไปฝันว่าอุ้ยอีกหน่อยจะต้องเป็นแฟน อีกหน่อยจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ เดี๋ยวอีกสามเดือนต้องมาเจอกันนะอะไรแบบเนี้ย คุยไปเรื่อยๆ สะสมความสุขกับปัจจุบัน นะคะ ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยคุณจะมีความสุข เพราะไพ่บอกว่า เอ่อ หลายอย่างที่คุณกับเขาเข้ากันไม่ได้ แล้วต้องปรับอีกเยอะนะคะ มีโอกาสแชร์ออกมาอีกแล้ว มีโอกาสที่จะเป็นต่างชาติ ต่างถิ่น ต่างแดน ต่างจังหวัด ต่างอำเภอได้นะคะ เป็นคนไกลอะนะ เพราะฉะนั้นชาวธนูเอาเป็นว่าถ้ามีคนไกลเข้ามาในระยะนี้นะคะ คุยได้ไม่รีบร้อนเนาะ เราไม่ต้องรีบปิดเกมนะคะ เราก็อยู่แบบหล่อๆ สวยๆ เลิศๆ เชิดๆนะคะ เหมือนทำตัวให้สบายค่ะ ทำตัวให้สบายเหมือนกับว่าเราคุยกับเขาในบ้านของเราเอง ไม่ต้องกดดัน ไม่ต้องรีบปิดเกม ไม่ต้องกลัวว่าแล้วถ้าเลิกคุยหรือว่าถ้าไปแล้ว ถ้าคุยแล้วเขาหายไปล่ะ เขาหายไปก็ให้เขาหายไป นะคะ ไม่เป็นไร ถ้าคนมันจะใช่ยังไงมันก็ใช่ ไม่ต้องพยายามขนาดนั้นเนาะ จะได้มีความสุขค่ะ ไพ่บอกว่าอยากให้คุณมีความสุขกับการที่ค่อยๆเรียนรู้ เพราะว่ามันยังมีอีกหลายอย่างที่แตกต่างกัน และต้องเรียนรู้กันอีกเยอะนะคะ อ่า ทีนี้มาถึงคนคุยค่ะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธนูเป็นยังไงบ้าง โอ้โอ คุณกำลังจะได้รู้ความจริงบางอย่าง บางคนอาจจะได้รู้แล้วนะคะ ว่าเขาอาจจะ ไม่ได้มีเราคนเดียว หรือเขามีใครอยู่แล้ว มันทำให้เขาไม่สามารถที่จะชัดเจนกับเราได้ กลายเป็นว่า อ๋อ นี่เรามา เรากลายมาเป็นมือที่สาม หรือเรากลายเป็นโลกอีกใบของเขา เขามีโลกสองใบ สามใบอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้เนี่ย ไพ่บอกว่ามัน มันจะเป็น มันจะเป็นการได้รับรู้แบบที่เราไม่ทันตั้งตัวอยู่ดีๆมันโป๊ะ หรือว่าอยู่ดีๆเรา เรารู้ได้อย่างเงี้ยค่ะ ด้วยเทคนิคของเรานะคะ อ่ะ ทีนี้ขอดูหน่อย แล้วมันจะเป็นยังไงต่อ ขอดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราหน่อยค่ะ เขารู้สถานะตัวเองดีอยู่แล้วอะเนาะว่าความจริงมันคืออะไร สิ่งที่เขาพยายามปิดบัง หรือสิ่งที่เขาพยายามจะ กลบเกลื่อน หรือสิ่งที่เขาพยายามที่จะไม่ให้เรารู้อะนะคะ ซ่อนเอาไว้ เขารู้ดีว่ามันซ่อนไปไม่ได้ตลอดหรอก วันหนึ่งเราก็ต้องรู้ แต่ว่า เวลาเหงาแล้วเขามีเราอะ หรือเวลาที่เขารู้สึกว่าเขาอยากหนีจากโลกความจริง หรือเวลาที่ความสัมพันธ์หลักของเขามีปัญหา เขารู้สึกว่าเขามีเราอะที่ได้คุยได้พูดเขาไม่อยากจะเสียเราไปอะค่ะ เขาก็อยากจะมีเราด้วยอย่างเงี้ย แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อ ถ้าเรา say yes ที่จะไปต่อนะ มันก็จะกลายเป็นความสัมพันธ์ในแบบที่ เท่ากับว่าเราตกลงที่จะรับสถานะตรงนี้เนาะ แล้วมันก็จะเป็นการคุยในแบบที่ เขาจะเปิดเผยมากขึ้น แต่ไม่ใช่เปิดเผยตัวเอง ไม่ใช่เออไม่ใช่เปิดเผยความสัมพันธ์นี้ต่อสาธารณะ แต่เปิดเผยมากขึ้นหมายถึงว่า เออ เวลาเนี้ยเดี๋ยวห้ามโทรมานะ เราอยู่กับที่บ้าน เดี๋ยวถ้าเราสะดวกเราจะโทรมาเอง ประมาณนี้ค่ะ เขาจะ เขาจะ เขาจะวางตัวแบบที่เหมือนกับเขาคิดว่าเรายอมรับได้อะ แล้วเขาก็จะสบายตัวขึ้นเพราะเขาไม่ต้องปิดแล้วไง ในเมื่อรู้แล้วแต่เรายังอยู่ก็เท่ากับว่าเรารับได้ เพราะฉะนั้นเขาก็จะแบบเออ เดี๋ยวว่าแล้วจะมาหานะ หรือเออเดี๋ยวเวลานี้โทรมานะ แต่ว่าหรือว่าเวลาไปเที่ยวด้วยกัน เอ้ย รูปนี้ห้ามโพสต์นะ ห้ามเช็คอินนะ แบบนี้ค่ะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วอยู่ที่ว่า คุณจะไหวแค่ไหน กับความสัมพันธ์แบบนี้ เอาเป็นว่าแอนไม่ตัดสินใจให้เนาะ อยู่ที่ว่าคุณละกัน คุณลองถามตัวเองดูว่าความสัมพันธ์แบบเนี้ย คุณลองคิดดูดีๆนะคะ ว่ามันคู่ควรกับเกียรติยศศักดิ์ศรีของเราไหม เราคู่ควรกับความสัมพันธ์แบบนี้จริงหรือเปล่า กับการที่เราต้องเอา คุณค่าของเรามาแลกกับความสัมพันธ์แบบเนี้ย เราโอเคไหม ความสัมพันธ์ที่มันไม่ยุติธรรมกับใครเลย ไม่ว่ากับเขา ไม่ว่ากับคนของเขาหรือตัวเราเอง นะคะ อ่ะ มาถึงคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ชาวธนูเป็นยังไงบ้างคะ หลายๆบ้านหลายๆครอบครัวหรือหลายๆความสัมพันธ์ที่ณเวลานี้อาจจะ ประคับประคองอย่างหนักกับปัญหาต่างๆที่เข้ามานะคะ บางทีเราอาจจะ พอมันกลายมาเป็นสามีภรรยากลายมาเป็นแฟนกันนะคะมันมันมีเรื่องเงินมันมีเรื่องชีวิตความเป็นอยู่เข้ามาเกี่ยวข้องอะนะคะมันไม่เหมือนตอนเป็นคนคุยหรือเป็นอะไรทีนี้เขามีปัญหาอะไรปัญหานั้นมันจะพ่วงมาถึงเราด้วย อย่างเลี่ยงไม่ได้เขาสุขเราสุขเขาทุกข์เราทุกข์ไปด้วยแบบนี้ค่ะมันเป็นช่วงเวลาของปัญหาหลายๆอย่างมันรุมเร้าแต่เราต้องจับมือกันไปให้ได้นะ นะคะอย่าปล่อยมือกันอย่าทอดทิ้งกันในเวลาที่ลำบากเนาะอ่ะขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อเราหน่อย เหมือนตอนนี้เขาห่วงหน้าพะวงหลังอ่ะ เขากังวลหลายอย่างเลยค่ะ เขา มีเรื่องบางอย่างที่เขา มันอาจจะมีบางอย่างที่เขาจะต้องตัดสินใจสมมุตินะ เขาอาจจะ คิดอยากจะไปทำงานต่างประเทศ สมมุติว่าเขาอาจจะคิดอยากจะไปทำงานต่างประเทศหรือย้ายไปทำงานจังหวัดอื่น เพื่อเติบโตหรือโดนบีบถ้าไม่ย้ายต้องออก แล้วเขาก็คิดหน้าพะวงหลังคือถ้าไปเขาก็ห่วงเราแต่ถ้าไม่ไปแล้วออกตกงานก็กลัวเอาเราลำบากไปด้วยแบบนี้ค่ะ มันมันมันเป็นสองแง่มันเป็นความวิตกกังวลนะคะในตัวเขาแล้วเขาไม่กล้าพูดกับเราเพราะกลัวพูดแล้วทะเลาะกัน ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป มันเป็นช่วงเวลาของการที่ มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากที่จะตัดสินใจอะค่ะ หลายๆคู่ถ้าผ่านเวลานี้ไปไม่ได้นะคะอาจจะต้องเลิกกันหรือว่ามันอาจจะมีคนใดคนหนึ่งตัดสินใจว่าโอเคงั้นถอย นะคะแต่ว่า ความจริงมันมันไม่จำเป็นต้องเลิกนะ คบกันมานานขนาดเนี้ยแค่ปัญหาแค่นี้เองอะ โอเคไม่พูดว่าแค่นี้หรอกเพราะว่าเราเป็นคนนอกเนาะเอาเป็นว่าปัญหามันก็หนักสำหรับทุกคนในคนละแบบนะคะเอาเป็นว่าอันมองว่าอย่างนี้ละกันพวกคุณคบกันมานานสู้ด้วยกันมานานหลายๆคู่ไม่ได้เพิ่งเจอปัญหานี้ครั้งแรกหรอกนะคะผ่านอะไรด้วยกันมาตั้งเยอะแยะทีนี้เนี่ยพอมาถึงตอนนี้เข้าใจว่าหลายอย่างมันรุมเร้าเราเองก็มีปัญหาของเราถูกไหมเราต้องมารับรู้ปัญหาของเขาอีกแบบนี้ค่ะถ้ามันไม่ไหวจริงๆ ถอยออกมาได้ถอยออกมาก่อน นะคะแต่ อย่าเพิ่งคิดว่าจะตัดขาดกันชาตินี้ไม่เผาผี ลองถอยออกมานะคะ ลองห่างกันสักพักหนึ่งแล้วเราจะรู้ใจตัวเองว่า ถ้าชีวิตเราไม่มีเขา ถ้าชีวิตเขาไม่มีเรา มัน work จริงหรือเปล่า มันไหวจริงหรือเปล่านะคะ พอถึงวันหนึ่งเราอาจจะได้เข้าใจว่า วิธีที่จะซ่อมแซมความสัมพันธ์เนี้ยมันอยู่ตรงไหน วิธีที่จะรักษาความสัมพันธ์เนี้ยมันคืออะไร จะพูดยังไงดีอะ เรามีส่วนสำคัญนะคะ เรามีส่วนสำคัญมาก ความสัมพันธ์เนี้ยจะจบหรือจะไปต่ออยู่ที่ว่าเราตัดสินใจ ว่าจะไปทางไหนเลยอะ ถ้าคุณปล่อยมือเขาก็คือจบ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าไปเถอะเดี๋ยวเรารอแบบเนี้ย ไม่ต้องห่วงทางนี้นะ สู้ให้เต็มที่เราอยู่ตรงนี้เราจะรอคุณกลับมา ถ้าเป็นแบบเนี้ยทุกอย่างก็จะไปต่อได้ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ยุติธรรมเลยทำไมฉันต้องมารอเลื่อนลอยไร้จุดหมายไม่รู้เมื่อไหร่ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ถอยได้นะ เอาที่ว่าเราเป็นหลักละกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ของคุณเนาะ อ่ะ ครบแล้วสามสถานะชาวธนู เดี๋ยวเรากลับเข้ากันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ